สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านเลยนะคะ เรามาดูซิว่า ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ คุณต้องระวังกับเรื่องอะไรนะคะ ชาวราศีกรกฎค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับ ปีใหม่นะคะ เรามาดู ชาวราศีกรกฎค่ะ สิ่งที่คุณต้องระวังในเดือนธันวาคมนี้มีอะไรบ้าง เรามาดูซิ สิ่งที่ชาวราศีกรกฎต้องระวังค่ะ เก้าไม้เท้า 6เหรียญ ระวัง บางอย่างที่จะเข้ามานะคะ ชาวราศีกรกฎ อะไรเดิมๆนะคะ หรือว่า คือคุณผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายแล้วในชีวิตนะคะ อย่าเพิ่งท้อกับการงานกับเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ขอให้มีไฟให้มีพลังไว้นะคะ แล้วก็ระวังเรื่องใครเข้ามานะคะ หยิบยืมเงินหรือว่าขอความช่วยเหลือกับคุณนะคะ ต้องระวังนะคะ อาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจนะคะ อาจจะมีใครพูดถึงคุณในสิ่งที่ดีแง่ไม่ดีนะคะ ดึงสติดึงสมาธิเรากลับมานะคะ อยู่ balance กับ สิ่งที่ดีๆที่ทำให้คุณมีความสุข เชื่อมั่นในพลังงานแห่งความดีของคุณ พลังแห่งความดี พลังในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ปกป้องแล้วก็คุ้มครองคุณด้วยนะคะ และอะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ อะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่ถูกต้อง คุณเดินในสิ่งที่ถูกต้อง ทำสิ่งที่ถูกต้อง จากคุณให้คุณจะประสบความสำเร็จแบบเจริญรุ่งเรืองมากๆเลยนะคะ เรามาดูราศีกรกฎสิ่งที่คุณต้องระวังในเดือนนี้นะคะ อารมณ์ความอ่อนไหว ความลังเลความคิดมากบางอย่างที่จะเกิดขึ้นนะคะ ตัดสินใจให้ดีก่อน ฉุกคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อน ไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจาเหตุและผลนะ กลั่นกรองออกมาให้อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงให้มากที่สุดนะคะ มาดูอีกค่ะ สิ่งที่คุณต้องระวังชาวราศีกรกฎนะคะ สิ่งที่คุณต้องระวังนะคะ ดูแลสุขภาพของเราด้วยนะคะ สุขภาพไม่ว่าจะเป็นความเครียดความคิดมาก ความกังวลใจนะคะ แล้วก็สุขภาพหัวใจนะคะ ที่ต้องระมัดระวังนั่นเองนะคะ สิ่งที่ต้องระวังค่ะ King of Cups The Emperor นะคะ อัศวินดาบ 3 ดาบ 7 ดาบ The High Prince The High Priestess ค่ะ ระวังเล่ห์กลเล่ห์เหลี่ยมนะคะ กับใครบางคนนะคะ อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายๆชาวราศีกรกฎนะคะ เชื่อในสัญชาตญาณในตัวตนคุณ ถ้าคุณกำลังรู้สึกลังเลรู้สึกคิดมากคิดเยอะ อะไรที่ตัดสินใจสิ่งที่ไม่ดีนะคะ จะมีสัญญาณหัวใจข้างในคุณบอกนะคะ ว่าคุณกำลังตัดสินใจผิดหรือว่าอะไรผิดนะ เพราะฉะนั้นเชื่อในพลังงานความดีของตัวเองนะคะ เชื่อในพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองคุณ และชาวราศีกรกฎนะคะ จะผ่านพ้นนะคะ สิ่งแย่ๆสิ่งนั้นไปได้นะคะ ระวังมิจฉาชีพด้วยค่ะ คนไม่ดีสแกมเมอร์ออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะคะ แล้วก็อย่าเชื่อไว้ใจใครง่าย ต้องปรึกษาพ่อแม่ปรึกษาเพื่อนนะคะของเรานะคะ แล้วก็ ระวังสิ่งที่ทำให้คุณวิตกกังวลนะคะ คิดมาก ความเจ็บปวดเสียใจที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ดูแลสุขภาพของเราให้ดีนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเราเบื่อ รู้สึกน้อย รู้สึกทุกข์อะไรก็ตามแต่มีอะไรเข้ามา เอาความคิด เอาสิ่งทุกข์ๆนั้นไปออกกำลังกายซะนะคะ เพราะว่ามันจะสร้างสมาธิแล้วก็หลั่งสารความสุขให้กับคุณ แล้วคุณจะรู้สึกตัดแล้วก็ลืมสิ่งนั้นไปนะคะ มันจะช่วยให้ดีขึ้นแหละนะคะ แล้วก็ สัญชาตญาณช่วงนี้นะคะ อาจจะมีคุณอาจจะได้รับสัญชาตญาณอะไรที่มันพิเศษ อาจจะมีอะไรเข้ามาเตือนคุณนะคะ ทรายสัญญาณบางอย่างเข้ามาเตือนคุณ หรือว่าไม่ต้องกลัวค่ะ คุณมีผู้หลักผู้ใหญ่คอย support คอยดูแล คอยอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ จะทำอะไร จะปรึกษาใคร ปรึกษาคนที่เราไว้ใจที่สุดนะคะ ก็เช่นอาจจะเป็นพี่น้องหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เรานะคะ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่มันกระทันหันก็กำลังเกิดขึ้นเช่นกัน อะไรที่มันกระทันหันเผชิญหน้า ประชันหน้าอย่างกระทันหัน ความอีโก้ ความใจร้อน ความวู่วาม อันนี้ก็ต้องใจเย็นด้วยเช่นกันนะคะ คิด คำพูดในการตัดสินใจการพูดคุยก่อน เพราะมันอาจจะเกิดเรื่องราวที่สะดุดขึ้น เรื่องราวที่สะดุดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ให้ใจเย็นไว้นะคะ ปลดปล่อยปล่อยวางนะคะ กับบางอย่างที่รู้สึกทำให้คุณ คลุมเครือหรือว่าเสียใจกับสิ่งนั้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ คุณอาจจะ ใครมาขอคำปรึกษาหรือขอความช่วยเหลืออะไร อันนี้ก็ ถ้าเปลี่ยนเป็นการทำบุญทำทาน เป็นผู้ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทน มันจะมีความรู้สึกดีมากกับชาวราศีกรกฎนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามีความหวังกับบางอย่าง แล้วรู้สึกว่าเราให้ไป คุณอาจจะรู้สึกว่าทำบุญคนไม่ขึ้นนะ สำหรับบางท่านนะคะ แต่ว่าความมีน้ำใจบางสิ่งที่จะทำให้คุณดีกว่าก็คือการทำบุญทำทาน หรือว่าการเปลี่ยน energy พลังงานของตัวเองนะคะ เป็นแบบอื่นนั่นเอง แล้วก็การวางแผนในอนาคตข้างหน้าที่จะมาถึงนะคะ เพราะว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ ต้องรับมือกับสิ่งที่ลบๆเข้ามากระทบจิตใจ อะไรที่เป็นอุปสรรค อะไรที่เจ็บปวดเสียใจนะคะ ถ้าเป็นความรักแล้วก็ถ้าเป็นความรักที่มีอุปสรรคกัน แล้วทำให้คุณตรึงเจ็บปวดเสียใจ กลัวอะไรบางสิ่งบางอย่างกับความรักความสัมพันธ์ คุณสามารถที่จะอยู่เป็นโสดแบบมีความสุขพลังงานไปก่อน พร้อมเมื่อไหร่คุณค่อยเปิดเดทก็ได้นะคะ ก็ระวัง เรื่องราว บางอย่างนะคะ ความเครียดนะคะ การนอนไม่หลับการเครียดด้วยนะคะ สุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจของเราก็อาจจะต้องตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ หรือว่าไม่อยากตรวจกลัวเหลือเกินค่ะแม่หมอขานะคะ เปลี่ยนการทานอาหารของเราใหม่ เปลี่ยนการทานอาหาร แล้วก็เปลี่ยนเป็นออกกำลังกาย จำเป็นที่จะออกกำลังกาย เพราะว่า มันทำให้เลือดสูบฉีดหัวใจนะคะ จะได้ไม่เป็นเกี่ยวกับ ไมเกรน กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ การเจ็บป่วยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองนะคะ ชาวราศีกรกฎ นี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยเรื่องของการงาน หรือว่าเหนื่อยเรื่องของสิ่งรอบข้างนะคะ หา สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขความสงบฮีลใจตัวเองนะคะ สร้างพลังงานให้กับตัวคุณเองนะคะ If you believe ถ้าคุณเชื่อนะคะ บางท่านอาจจะยุ่งมากๆในช่วงนี้นะคะ You already คุณพร้อมแล้วค่ะ พร้อมที่ได้เจอสิ่งใหม่ๆ พร้อมที่จะได้พบเจอกับสิ่งที่ดีกว่า อะไรที่มันสะดุดอะไรที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นเพื่อสิ่งที่ดีสุด และต้องดูแลสุขภาพอย่างด่วนเลย ชาวราศีกรกฎ อันนี้สำคัญมากๆค่ะ ไม่ว่าร่างกายของเราจะ ฟ้องสะท้อนอะไรนะคะ เช่นนอนไม่หลับความอึดอัด หรือว่าเราไม่เคยเป็นอะไรที่ต้องไปจดจ่อกับสิ่งลบๆนั้นอยู่ตลอดเวลา เราก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ เราผิดปกติแล้ว แสดงว่าเราจะต้องปรับเรื่องความคิดการนอนหลับ หรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อขจัดสิ่งนั้นออกไปละ เพราะไม่เช่นนั้นมันจะสะท้อนเรื่องสุขภาพจิต สุขภาพกาย สุขภาพใจของเรานะคะ สำคัญมากๆเลยนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เชื่อในสัญชาตญาณความดี แล้วก็สิ่งที่คุณทำนะคะ เพราะว่า ไม่ว่าจะทำอะไรลงทุนอะไรกับใครก็ดูเรื่องของการพูดคุยการติดต่อให้ดีเอกสารแบบนี้นะคะ แล้วก็เชื่อในความรู้สึกของคุณว่าถ้าคุณทำดีสิ่งดีๆจะปกป้องและคุ้มครองคุณแล้วคุณจะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมากๆ แต่เมื่อไรที่สะดุดแล้วอาจจะทำให้เราต้องคิดทบทวน เพราะว่ากว่าที่คุณจะได้มา ซึ่ง ความประสบความสำเร็จจากน้ำพักน้ำแรงไม่ว่าการงานหรือว่าสิ่งของชิ้นใหญ่บ้านรถอะไรก็ตามค่ะได้มาจากหยาดเหงื่อของคุณเองนะคะ ได้มาจากสิ่งที่ทำนะช่วงนี้ก็อาจจะเหนื่อยท้อล้าหน่อยก็ต้องระวังนะคะสุขภาพมากๆเลยนะคะชาวราศีกรกฎ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะนี่คือที่ต้องระวังนะคะกันไว้ดีกว่าแก้ในทุกๆเรื่องนะคะอะไรที่มันกระทันหันบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะก็ปรับสมดุลของเราค่ะ ที่จะต้อง ไม่เอาความลบๆนั้นไปทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองหรือว่าให้เราหยุดนิ่งไปไหนไม่ได้หรือว่าทำอะไรไม่ได้เลยนะคะสร้างสิ่งใหม่ๆกับตัวเราเองอยู่เสมอแล้วมันจะทำให้เราได้ปรับพลังงาน ได้อย่างรวดเร็ว นะคะเวลาที่เราเจอเรื่องอะไรที่เข้ามากระทบนั่นเองนะคะขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมค่ะชาวราศีกรกฎแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ